ไม่ปวดไม่เจ็บแล้วค่ะ ชิลๆมากเลยค่ะ นี่ขนาดเพิ่งผ่าไปวันเดียวนะคะเนี่ย
ดูช้ำน้อยลง แล้วก็เริ่มบวมน้อยลง เริ่มเห็นพื้นจมูกมากขึ้น
แค่ สิบห้า วันนะคะ แต่ว่าดูเนียนแล้วก็ไม่ช้ำดูปกติแล้วค่ะ ทรงก็เริ่มสวยแล้ว ชอบมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ เยลลี่นะคะ วันนี้เยลลี่ก็กำลังเดินทางไปทำจมูกค่ะ ที่คลินิกโซเมโกะค่ะ ที่เยลลี่อยากทำจมูกนะคะ เพราะว่าจมูกเดิมเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยโด่งค่ะ แล้วก็ปลายกลมไปนิดนึง ก็เลยอยากทำให้ปลายพุ่งๆหน่อย แล้วก็สันโด่งๆค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ หลังจากไปเปลี่ยนชุดแล้วก็คลีนหน้ามาค่ะ หน้าสดมากๆ ตอนนี้เข้ามาในห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ห้องผ่าตัดดูสะอาดดีค่ะ คลินิกข้างล่างก็ใหญ่นะคะ เมื่อกี้เยลลี่ไปพบคุณหมอมาค่ะ แล้วคุณหมอก็เลยสรุปให้ฟังนะคะ ว่าวันนี้จะเสริมจมูกแล้วก็ตะไบฮัมแล้วก็ใช้กระดูกอ่อนหลังหูมาตกแต่งปลายค่ะ จะถักแล้วตื่นเต้นจังเลย
อันนี้คือหลังจากทำจมูกเสร็จทันทีนะคะ วันนี้เราก็ได้ทำการเสริมจมูกตะไบพร้อมทั้งแต่งปลายด้วยกระดูกหลังหู จะสังเกตเห็นได้ว่าหน้าจะดูมีมิติมากขึ้นนะคะ ตอนนี้เนี่ยข้างบนยังบวมอยู่เนาะ เนื่องจากบวมยาชานะคะ หลังจากที่ยุบลงก็จะรู้ว่าจมูกเนี่ยมันจะยาวแล้วก็รับกับใบหน้ามากขึ้น ทำให้หน้าดูหวานขึ้นกว่าเดิมค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็น day one นะคะ หลังจากเสริมจมูกไปที่โซเมโกะคลินิกค่ะ วันนี้หลังจากล้างแผลนะคะ เยลลี่ก็ออกมาเดินห้างทานข้าวได้ปกติเลยค่ะ ไม่ปวดไม่เจ็บแล้วค่ะ ชิลๆมากเลยค่ะ นี่ขนาดเพิ่งผ่าไปวันเดียวนะคะเนี่ย วันนี้ก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะ ตรงปลายจมูกก็ช้ำเหมือนกันค่ะ แต่เยลลี่ก็ไม่กังวลนะคะ เพราะว่ามีตัวช่วยค่ะ ซึ่งก็คือเซอร์จี้ค่ะ เพื่อช่วยลดอาการบวมอักเสบและช้ำของใบหน้าค่ะ ไม่กังวลเลยค่ะ เรื่องหน้าช้ำ แต่ส่วนตัวเยลลี่รู้สึกว่าถึงมันจะยังช้ำอยู่ แต่ก็ดูช้ำน้อยลง แล้วก็เริ่มบวมน้อยลง เริ่มเห็นพื้นจมูกมากขึ้น แผลหลังหูก็แรกๆมีตึงๆนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้ก็ไม่ค่อยตึง สบายๆมากเลย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเป็นวันที่ สิบห้า แล้วนะคะ หลังจากที่เยลลี่เนี่ยไปทำจมูกมานะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตทรงต่างๆให้ดูกันนะคะ นี่ค่ะได้เป็นหมูค่ะ รักค่ะ
ที่ชอบทรงมากๆเลยค่ะ คือมันบวมน้อยลงแล้วนะคะ แผลผ่าตัดที่อยู่ตรงจมูกก็มองไม่เห็นเลยค่ะ เนียนมากๆ
แค่ สิบห้า วันนะคะ แต่ว่าดูเนียนแล้วก็ไม่ช้ำดูปกติแล้วค่ะ ทรงก็เริ่มสวยแล้ว ชอบมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็จมูกใหม่ของเยลลี่ครบหนึ่งเดือนแล้วค่ะ ก็รู้สึกว่าจมูกบวมน้อยลงนะคะ เริ่มดูเข้าที่เห็นทรงชัดเจนดูสวยมาก slope ลงแบบธรรมชาติธรรมชาติชอบมากเลยค่ะ รู้สึกว่าเข้าที่เร็วกว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยค่ะแบบไม่บวมไม่ช้ำอะไรแล้ว
แผลก็ไม่เห็นเลยนะคะ
ชอบมากค่ะ